สวัสดีพี่พี่เพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่207นะครับ EP พิเศษนะครับ มีพระสะสมพระเก็บแบ่งปันเหมือนเดิมนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ2รายการ300 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกครับเป็นสมเด็จเก่าครับนี่ครับหมายเลข1นะครับ สมเด็จเก่าครับหมายเลข1นะครับ หมายเลข2ครับเป็นสมเด็จ พิมพ์เส้นด้ายนะครับ สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับ หมายเลข2นะครับ หมายเลข3ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ชอบนะครับนี่ครับ สภาพสวยเลยนะครับนี่นะครับปี38นะครับ วัดป่าสัมมานุสรณ์จังหวัดเลยนะครับ เหรียญหลวงปู่ชอบนะครับ สวยเลยนะครับ หมายเลข4นะครับเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ ปี36นะครับ นุ่งฝาบาทนะครับ ดอกโค้ดนะครับ เหรียญครูบาศรีวิชัยปี36นะครับ หมายเลข5นะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่เผือกนะครับ วัดกิ่งแก้วนะครับ เป็นเนื้อฝาบาทกันนะครับ หมายเลข6นะครับเป็น พระอาจารย์ฟั่นนะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ หลังศิวลีนะครับปี16นะครับ หมายเลข7นะครับเป็นเหรียญเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้อทองผสมนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับหมายเลข7นะครับ หมายเลข8นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ เหรียญหลวงปู่แหวนสภาพสวยนะครับปี26นะครับ หมายเลข9นะครับ เป็นเหรียญเจริญพรหลวงพ่อพัดนะครับ เหรียญอัลปาก้านะครับ หมายเลข10นะครับ เป็นพระกุนะครับ เป็นปกโพนะครับ เนื้อชินนะครับ หมายเลข11นะครับ เป็นเหรียญเป็นรูปถ่ายนะครับ รูปถ่ายหลวงปู่ณวัดหนองบัวชัยนาทนะครับ รูปถ่ายหลวงปู่ณวัดหนองบัวจังหวัดชัยนาทนะครับ12นะครับ เป็นเหรียญหัวโตหลวงปู่ทวดปี37นะครับ หมายเลข13นะครับ เป็น เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ14นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ อุดกิ่งนะครับ หมายเลข15นะครับ เป็นรูปหล่อพ่อท่านคล้ายนะครับ รูปหล่อพ่อท่านคล้ายนะครับ ก้นมียันนะครับ มีรอยบล็อกแตกนะครับ16นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับ สภาพหิ้งเลยนะครับ ปี2511นะครับนี่ครับพศลึกนะครับ หลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลปี2511นะครับ17นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่คำมีนะครับ วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ ปี19นะครับนี่ครับ ปู่คำมีนะครับ ปี19นะครับ หมายเลข18ก็เป็นหลวงปู่คำมีนะครับ วัดถ้ำคูหาสวรรค์ลพบุรีปี22นะครับ19นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ มีโค้ดนะครับ เป็นกิ่งสภาผู้แทนราษฎรนะครับนี่ครับต่อโค้ดนะครับ20นะครับ เป็นนางพญานะครับ นางพญานะครับ 21นะครับเป็น ขุนแผนนะครับหลังตะกรุดนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ มีเกศานะครับ นี่ออกเหลืองๆนะครับ22นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับนี่ครับหลวงพ่อเงินจอบเล็กนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ22นะครับ23นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเก่านะครับเก่าหิ่งๆเลยนะครับ23นะครับ24เป็นหลวงพ่อทองนะครับ รูปเหมือนหลวงพ่อทองวัดเขากบนะครับนครสวรรค์นะครับ25นะครับเป็นหลวงพ่อ หลวงปู่ทวดนะครับนี่ครับช้างให้นะครับ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ26นะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อหลุ่นวัดช้างเผือกนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังมีจานนะครับ หลวงพ่อหลุ่นวัดช้างเผือกนะครับ27เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับกระไหลเงินนะครับ กระไหลเงินแล้วก็ตอกโค้นนะครับเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ ปี36นะครับ28ครับเป็นเต่าหล่อหลวงปู่หลิวนะครับ เต่าหล่อหลวงปู่หลิวนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับหลวงปู่หลิวนะครับ29เป็นพระพรหมนะครับเนื้อผงนะครับหลวงปู่ดูนะครับหลังมี ยันนะครับเป็นรูปกงจักรนะครับ พระพรหมหลวงปู่ดูนะครับ30เป็นหลวงพ่อคูณนะครับเนี่ยเป็นเหรียญใหญ่นะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี36นะครับผูกพัทธสีมา ตัดลูกนิมิตนะครับนี่ครับ หลังเป็นโสกอนะครับนี่ครับม่วงเลยนะครับ ผิวม่วงเลยครับนี่ครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ